ค่ะมาดูในเรื่องของงานนวัตกรรมและก็งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ค่ะโดยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้มีการจัดประชุม RU Connext ครั้งที่ 1 สานพลังวิจัยไทยในงานจริงภาคเหนือเพื่อขับเคลื่อนผลงานวิจัยและนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ ที่อาคาร 90 ปีราชภัฏเชียงใหม่พื้นที่เวียงบัวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ศาสตราจารย์ดร.วิษณุมีอยู่รองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นประธานเปิดงาน RU Connext ครั้งที่ 1 สานพลังวิจัยไทยใช้งานจริงภาคเหนือซึ่งจัดขึ้นเพื่อนำเสนอแนวทางการเชื่อมโยงการทำงานขับเคลื่อนการนำผลงานวิจัยและนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ให้บรรลุเป้าหมาย SRI for All โดยมีรองศาสตราจารย์ชาตรีมณีโกศลอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่คณะผู้บริหารเครือข่ายมหาวิทยาลัยราชภัฏ 8 แห่งในภาคเหนือเข้าร่วมประชุม
อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่กล่าวว่าคนส่วนมากมองว่างานวิจัยต้องเป็นงานใหญ่ค่ะบางทีงานวิจัยเริ่มจากจุดเล็กๆในชุมชนท้องถิ่นซึ่งทางมหาวิทยาลัยราชภัฏได้ทำวิจัยร่วมกับท้องถิ่นชุมชนนำองค์ความรู้ที่อยู่ในท้องถิ่นมาพัฒนาและนำความรู้คืนสู่ท้องถิ่นชุมชนให้พัฒนาตนเองพัฒนาความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นไปฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
เราอย่ามองงานวิจัยว่าเป็นงานใหญ่อย่างเดียวนะครับบางทีงานวิจัยอาจจะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆนะครับอย่างของทางราชภัฏเราเองเนี่ยเราก็เริ่มต้นทำงานวิจัยกับท้องถิ่นชุมชน บางทีองค์ความรู้ทั้งหลายเนี่ยซึ่งมีอยู่ในท้องถิ่นชุมชนเนี่ยซึ่งนานวันนับวันไปก็จะ ห่างหาย เลือนหายไปคนรุ่นหลังก็จะไม่ทราบนักวิจัยเราก็จะไปหยิบเอาตรงนี้ครับมาสร้างองค์ความรู้มาพัฒนาเป็นงานวิจัยซึ่งจะได้ช่วยทำให้คนรุ่นหลังรุ่นใหม่เนี่ยได้รู้ประโยชน์ได้รู้คุณค่าของสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในท้องถิ่นชุมชนในขณะเดียวกันที่เราทำงานวิจัยบางอย่างที่มีผลต่อท้องถิ่นชุมชนเช่นอย่างที่ท่านรองผู้อำนวยการได้เรียนไปคือเรื่อง PM 2.5 เรามีองค์ความรู้นี้เราก็เอาไปให้ความรู้กับท้องถิ่นชุมชนได้พัฒนาตนเองพัฒนาความเป็นอยู่ของเขาให้ดีขึ้น
ในงานมีการจัดนิทรรศการแลกเปลี่ยนตัวอย่างผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่มีศักยภาพสูงอาทิเทคโนโลยีไมโครแคปซูลยกระดับธุรกิจอาหารไทยก้าวหน้าเตาชีวมวลแบบหล่อเทคโนโลยีพลังงานทางเลือกเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจชุมชนการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรไพลเพื่อเพิ่มโอกาสทางการค้าสมุนไพรไทย
ผลิตภัณฑ์ชุมชนท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ค่ะคืองานที่ถูกพัฒนามาจากงานวิจัยนะคะคือมีการวิจัยจากนิสิตนักศึกษาคณาจารย์บุคลากรต่างๆของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะได้ลงพื้นที่เข้าถึงจริงเพราะเขาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
มหาวิทยาลัยต้องอยู่คู่กับชุมชนและต้องไปด้วยกันแล้วก็ต้องพัฒนาไปด้วยกันนี่แหละค่ะคือสิ่งที่เห็นได้ว่าเป็นเอกฉันท์เลยว่านี่แหละคือผลงานที่พัฒนาต่อยอดมาจากงานวิจัยและเราจะเห็นได้เลยนะคะว่าคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนคนในชุม
ถูกต้อง